ขอสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ต่อไปจะเป็นเสียงอ่านอาจาริยธรรมของหลวงปู่อ่อน ญาณสิริ แห่งวัดป่านิโคธาราม บ้านหนองบัวบาน ตำบลหมากย่า อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี มีความดังนี้ครับ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ได้ไปพบท่านพระอาจารย์ หลวงพ่อใหญ่เสา กันตศีลเถระ พร้อมพระอาจารย์หลวงพ่อใหญ่มั่น ภูริทัตเถระ ที่วัดป่าบ้านค้อ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ข้าได้กราบเท้าท่านหลวงพ่อทั้งสอง ถวายตัวข้าเป็นศิษย์ ข้าขอญัตติเป็นพระธรรมยุตด้วย ท่านหลวงพ่อใหญ่มั่น รับข้า แต่ให้เป็นศิษย์ ญัตติท่านไม่อนุญาต ท่านพูดว่า ให้ปฏิบัติอยู่กับพวกผมไปหนึ่งปีก่อน ให้ผมได้พิจารณาดูจิตของท่าน ว่าจะพอปฏิบัติเป็นไปไหม ไปหนึ่งปีก่อน ผมจึงจะบอกท่านได้ ดังนี้ พอตัวข้าได้ปฏิบัติอาศัยหลวงพ่อทั้งสอง จนเต็มปีหนึ่งแล้ว ข้าขอถวายตัวเป็นศิษย์ท่านพระอาจารย์ หลวงพ่อทั้งสอง พร้อมทั้งถวายตัวของตน ให้เป็นเหมือนตัวของท่าน หลวงพ่อทั้งสองนั้นทีเดียว เมื่อท่านต้องการไปธุระสิ่งใด ขอให้ใช้ตัวเกล้าทำแทนหรือไปแทน เกล้าทำหรือไปผิดถูกประการใด ขอให้ท่านหลวงพ่อตักเตือนดุด่าเฆี่ยนตีเอา แต่สุดจะมีพระกรุณาแก่เกล้าประการใด หากเกล้าขืนดื้อตอบคำก็ดี หรือไม่ไปตามคำบอกให้ไปก็ดี ขอให้ไล่เกล้าหนีจากสำนักเลย ด้วยความที่เกล้ารู้และได้ยิน เกล้าจำได้มากอยู่แล้ว แต่เกล้ายังไม่ได้ทำด้วยแล้ว แล้วเลยไม่รู้อันจะทำ เกล้ากลัวแต่จะผิดอยู่อย่างนั้นร่ำไป และทั้งตัวข้าขอญัตติเป็นพระธรรมยุตกับท่านหลวงพ่อทั้งสองอีกด้วย ท่านหลวงพ่อทั้งสองได้มีความกรุณารับคำขอร้องของข้าทุกอย่าง ท่านหลวงพ่อใหญ่อาจารย์มั่น ท่านพูดตอบข้าว่า เออ ดีมากทีเดียว ที่ท่านต้องการอยากมาให้ผมทั้งสองสอนนี้ ผมจะสอนให้ท่านรู้ และทำเป็นทุกอย่างเท่าที่ผมรู้ มันไม่มีใครมาขอถวายตัวเป็นศิษย์ให้ผมทั้งสอง เหมือนท่านสักองค์เลย ต่อจากนี้ไป ท่านหลวงพ่อใหญ่อาจารย์เสาถามข้าว่า ท่านได้ท่องปาฏิโมกข์และนวโกวาทแล้วหรือยัง ข้าเรียนตอบท่านว่า เกล้าเป็นเณรอยู่กับพระอาจารย์สมุศรีวัดจอมศรีอำเภอกุมภวาปีมาแล้วสามปี ได้แต่ฟังพระวินัย ตามหนังสือบุพสิกขาและมหาขันธ์วินัยมุก จำได้วินัยมาบ้างเท่านั้น การท่องปาฏิโมกข์และนวโกวาทเกล้ายังไม่ได้ท่องเลย ท่านหลวงพ่อเสาเลยเอาหนังสือสองอย่างมอบให้ข้าไปท่อง ข้ารับไปพร้อมกับนวโกวาท ข้าท่องอยู่สี่วันจบ ปาฏิโมกข์ท่องอยู่เจ็ดวันจบ ข้าเอาหนังสือไปถวายคืนเลย ต่อจากนี้ไป ท่านหลวงพ่อทั้งสอง ก็ได้อนุญาตให้ข้ายัตติเป็นพระธรรมยุต ตอนนั้นอายุได้ยี่สิบสี่ปี พรรษามหานิกายข้าได้สี่พรรษา ท่านหลวงพ่อใหญ่อาจารย์เสา ท่านเป็นผู้ศรัทธาจัดหาเครื่องบริขารทุกอย่างให้ข้ายัตติเลย ท่านหลวงพ่ออาจารย์ใหญ่มั่น ท่านสั่งให้ข้าไปหาพระอาจารย์อุ่นมาให้ท่านแล้ว ให้ไปยัตติพร้อมกันกับข้าเสียดังนี้ ข้าสั่งพระอาจารย์อุ่นมากราบเท้าท่านแล้ว พระหลวงพ่ออาจารย์ใหญ่มั่น ท่านศรัทธามอบเครื่องบริขารของท่าน ให้ครูบาอุ่นเลย เมื่อต่างพากันได้บริขารสมบูรณ์แล้ว ได้ลาท่านหลวงพ่อทั้งสอง เดินทางมาวัดโพธิสมภรจังหวัดอุดรธานี กราบเท้าท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์ ยัตติแล้ว ได้พากลาอุปัชฌาย์ กลับมากราบเท้าท่านหลวงพ่อทั้งสองที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ศึกษาและฝึกหัดข้อปฏิบัติกับท่านไป จนได้ความรู้ความฉลาดตามวาสนาของตนตลอดห้าพรรษา สมัยนั้นพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ข้าจำพรรษาวัดป่าไผ่ บ้านพลสา อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ออกพรรษาแล้วเดินกรรมฐานไปกราบเท้าท่านหลวงพ่ออาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตตเถระ สมัยนั้นท่านกลับจากอำเภอคำชะอี จังหวัดนครพนม ท่านนำโยมแม่ของท่านมาพักอยู่วัดบ้านป่าค้อ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี เดือนอ้าย ข้าไปถึงท่าน ข้ากราบเท้าท่านแล้วขอถวายตัวเป็นศิษย์ท่าน เบื้องต้นถามข้าก่อนว่า ท่านศึกษาข้อปฏิบัติกรรมฐานมาจากอาจารย์ไหนก่อน ข้าตอบว่า ศึกษามาจากอาจารย์สุวรรณ ดังนี้ ท่านถามข้าว่า ท่านสุวรรณท่านสอนคำภาวนาให้ท่านคำไหน และการเดินจงกรมนั่งสมาธิ ท่านสุวรรณสอนให้ท่านทำอย่างไร ข้าเรียนถวายท่านว่า ท่านสอนให้เกล้าภาวนาว่าพุทโธอยู่แต่ในใจ เดินจงกรมนั่งสมาธิ อาจารย์สุวรรณสอนให้เกล้าทำอย่างนี้อย่างนี้ถวายท่าน ท่านหลวงพ่อจึงบอกข้าว่า ท่านเป็นคนราคะจริต ภาวนาว่าพุทโธมันไม่ถูก ท่านบอกข้าว่า เอา ท่านยกมือขึ้นประนมมืออยู่ แล้วเรียนเอาคำภาวนาใหม่ ข้ายกมือขึ้นแล้ว ท่านสอนคำภาวนาให้ข้าใหม่ว่า กายะเพทังกายะมรณังมหาทุกขัง ดังนี้ ข้าจำได้แล้ว ท่านให้ข้ากำหนดใจภาวนาให้ท่านดูในเวลานั้นเลย ข้าภาวนาไปประมาณหนึ่งนาทีกว่า ท่านบอกให้ข้าหยุด ถามข้าว่า ภาวนาสะดวกไหมและว่าง่ายไหม ข้าเรียนท่านว่า มันหลายคำว่ายากภาวนายาก ดังนี้ท่านจึงให้คำใหม่อีกว่า เยกุโชปฏิกุโล ดังนี้ ให้ข้านั่งกำหนดจิตภาวนาถวายให้ท่านดูอีกนานประมาณเท่าเก่า ท่านให้ข้าออกอีก แล้วท่านถามข้าว่าภาวนาสะดวกไหม และว่าง่ายไหม ข้าตอบท่านว่าคำนี้รู้สึกว่าง่าย เพราะมันน้อยคำ และมันเหมือนว่าพุทโธอีกด้วย ท่านบอกว่า ให้ท่านภาวนาไปนานๆ มันจะสะดวกดอก ดังนี้ แล้วท่านก็เทศนาสอนข้าไปพอสมควร แล้วท่านก็สั่งเลิก วันหลังข้ากราบเท้าท่านแล้ว ข้าถามท่านว่าเรื่องคนภาวนาเกิดเป็นบ้าหนึ่ง และการภาวนานานสักปานใด จึงให้มีคำเปลี่ยนภาวนาทีหนึ่ง ดังนี้ ท่านหลวงพ่อสอนข้าให้เข้าใจเรื่องข้าเรียนถามทั้งสองเรื่องนี้ ให้ข้าเข้าใจจนแจ่มแจ้งเลย วันหลังข้าสงสัยเรื่องการปฏิบัติศีลของพระผู้ปฏิบัติ ข้าเข้ากราบเท้าท่านอีก เรียนถามท่านว่า พระผู้ปฏิบัติ ให้ปฏิบัติศีลในตามแบบไหนหนอ ดังนี้ ให้ปฏิบัติศีลตามแบบหนังสือบุพสิกขาและมหาขันธ์นี้หรือ หรือปฏิบัติศีลในแบบหนังสือพระวิสุทธิมรรคนั้นประการใดหนอ ท่านหลวงพ่อบอกข้าว่า ปฏิบัติให้ถูกต้องตามทั้งสองแบบนั่นแหละ ศีลท่านบัญญัติไว้ในหนังสือบุพสิกขามหาขันธ์นั้น เป็นมัชฌิมศีลหนึ่ง ศีลในหนังสือวิสุทธิมรรคนั้น เป็นศีลใกล้ต่ออริยกันตศีล เป็นศีลอันพระองค์อธิบายเข้าไปหามรรคผล เป็นศีลอันละเอียดกว่ากัน ดังนี้เท่านั้นแหละ และต่อไปนี้ ข้าขอยืมหนังสือบุพสิกขากับท่าน ไปดูให้เข้าใจชัดด้วยตัวเอง แต่ก่อนข้าเป็นแต่ฟังเทศน์ของพระอื่น เมื่อข้าดูข้าเข้าใจ และสงสัยในสิกขาบทไหน ข้าเรียนถามท่านหลวงพ่อไปจนหมดทุกสิกขาบท ข้าดีใจเพราะได้เข้าใจศีลอันเป็นรากเหง้าของพระศาสนาดังนี้ ต่อไปข้าตั้งใจศึกษาด้านปฏิบัติภาวนากับท่าน เรื่องคณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิ และอัปปนาสมาธิ ตลอดขั้นมรรคผล กับท่านอยู่ในระยะห้าปี เข้าใจแจ่มแจ้งจนสิ้นสงสัยในการปฏิบัติภายนอก และท่านมอบหนังสือปาติโมกข์และหนังสือนวโกวาทให้ไปท่อง ให้ท่องพร้อมกันไปเลย นวโกวาทข้าท่องอยู่สามวันสี่วันจบ ปาติโมกข์ข้าท่องอยู่หกวัน วันเจ็ดบ่ายหนึ่งโมง ข้าท่องจบอีก เอาหนังสือไปส่งท่าน หลวงพ่อทั้งสองชมข้าเป็นการใหญ่เลย ว่าเป็นผู้ตั้งใจจริงๆดังนี้เป็นต้น ในระยะห้าปีที่ศึกษาฝึกหัดปฏิบัติภาวนา ข้าสิ้นสงสัยในธรรม เป็นแต่ข้าทำจิต ข้าให้เป็นไปยังไม่ถึงเท่านั้น ข้าจึงได้ตั้งใจปฏิบัติมาจนตลอดกาลบัดนี้ ถึงพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ท่านให้ข้ากับท่านฟั่น ไปอยู่กับท่านอาจารย์สิงห์คันตยาคโม และพระอาจารย์มหาปิ่นปัญญาพโล เพื่อช่วยให้การเผยแผ่พระศาสนา ข้าได้เป็นคณาจารย์สอนหมู่ช่วยครูบาอาจารย์มาแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้ ในโอกาสการประชุมวันหนึ่ง ตัวข้าได้ขอโอกาสกราบเรียนเรื่องการปฏิบัติธรรมกับท่านอาจารย์ใหญ่หลวงพ่อมั่น ตามที่ข้าได้เคยเห็นอาจารย์ต่างๆสอนกันมามีหลายแบบ มีการสอนธรรมสี่สิบห้อง สอนธรรมมีข้ออาราธนาพระไตรสรณคม อาราธนาพระไตรลักษณ์ สอนธรรมปิติ ครูผู้เข้าสอนเขาว่าเป็นธรรมพระอรหันต์ดังนี้เป็นต้น ธรรมที่เขาสอนกันทั้งหลายนั้น เป็นธรรมอันพ้นทุกข์กันทั้งหมดหรือประการใดดังนี้ พระอาจารย์จึงย้อนถามตัวข้าว่า ท่านเห็นเขาสอนกันมาเป็นอย่างไรเล่า ข้าเรียนท่านว่า ธรรมอื่นกล้าวเห็นว่าคนนิยมกันว่าดี เป็นบุญใหญ่กันไปเท่านั้น ไม่เห็นมีแปลกอะไร เห็นมีแปลกอยู่ก็แต่ธรรมปีติ ที่ครูผู้สอนเขาว่าเป็นธรรมพระอรหันต์นี่แหละ เขาเรียนกันมีเกิดเป็นบ้า มีตัวสั่นเซน บางคนมีกระโดดโลดเต้นตึงๆตังๆ ปากพูดตู้ตู้ตี้ตี้ พูดไปทั่วต่างๆนานา ปฏิบัตินานไป มีคนเขาว่าเป็นบ้า พระอาจารย์ใหญ่ท่านได้ยกคำถามของข้าขึ้นเป็นอุเทศ เป็นหลักฐานในการเทศนาของท่านว่า เรื่องธรรมของท่านถามดังนี้ พระอาจารย์ใหญ่เสากันตศีลเถระ ท่านได้เรียนจากครูอาจารย์ต่างๆมามาก ผมได้ออกปฏิบัติมาพบกับท่าน ผมรู้ ผมมาแก้ท่านเอาอยู่สามปี พระอาจารย์ท่านจึงตกลงเห็นด้วย ผมจึงได้เลิกสอนธรรมต่างๆ มาเวลานี้จึงได้สอนกันแต่ให้ถึงไตรสรณคมกันเท่านั้น ตามแบบเดิมของพระองค์ สอนกันสืบมาอยู่เท่านี้ เพราะธรรมอื่นพวกอาจารย์สอนกันมานั้น สอนกันเพื่อเป็นการหลอกลวงคน ผู้หวังเพื่อเป็นทางหากินของอาจารย์ผู้สอนกันทั้งนั้น และแบบของพระองค์สอนพวกลูกศิษย์ที่เป็นสาวกเข้าบวชในพระศาสนาของท่าน ก็มีแต่ท่านสอนให้ถึงพระไตรสรณคมกันเท่านั้น เช่น หมู่พวกเราบวชกันมา ก็มีแต่ขอถึงพระไตรสรณคมกันทั้งนั้น ก็เป็นอันว่า เป็นผู้ควรแก่ปฏิบัติพระธรรมวินัย ให้สมบูรณ์พ้นทุกข์กันได้แน่นอน ธรรมปิติที่ท่านว่ามีอาจารย์เขาสอนกันนั้น ครูผู้สอนกันเป็นต้นมานั้น เขาอยู่จังหวัดสุรินทร์ เขาเป็นคฤหัสถ์ สอนกันเป็นบ้าตั้งมากๆ เมื่อลูกศิษย์เป็นบ้าแล้ว อาจารย์เลยไม่รู้จักแก้ไขลูกศิษย์ให้หายได้เลย ธรรมปิติ จะไปเรียนไปขึ้นขออาราธนาเอาเองได้อย่างไร เพราะปิติมันเกิดจากภาวนา จิตรวมลงเป็นสมาธิต่างหาก เมื่อไม่รวมแล้ว ใครจะไปขอร้องอาราธนาให้ปิติมันเกิดขึ้นสักเท่าไหร่ ปิติมันก็ไม่เกิดขึ้นดอก สุดท้ายท่านอาจารย์ว่า ถ้าหากว่าหมู่ผู้ปฏิบัติอยู่กับผม ไม่ต้องให้กลัวเรื่องมันจะเกิดเป็นบ้ากันเลย ถ้าหมู่เป็น ผมรับรองแก้ให้หมู่หายได้ แต่หมู่เชื่อผมเตือนมันจึงจะหาย ก็เราภาวนาจิตรวม เกิดมีความสบายปลอดโปร่งดีอยู่ และเกิดความรู้เห็นอะไร ใจก็รู้ชัดแจ่มแจ้ง เหมือนลืมตาเห็นรูป ใจก็รู้รูปแจ้งชัดอยู่อย่างนั้น มันจะเป็นบ้าอะไรกัน เหตุนั้นจึงให้หมู่ปฏิบัติไปเถิด ใจจะได้เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์จริง แน่ทีเดียว อันใจเป็นบ้านั้น เมื่อปฏิบัติไป ใจเกิดไม่สบาย มีอาการกระวนกระวาย เป็นเครื่องบอกว่าตัวเกิดเป็นบ้าขึ้นมาเช่นนั้นได้ ตัวเองก็ต้องรู้ตัวเองว่าเป็นบ้า ตัวก็ต้องละการปฏิบัตินั้นเสีย มาจับอยู่กับภาวนา เอาจิตจดจ่ออยู่กับคำภาวนาบริกรรม ภาวนานั้นไปไม่นาน ความกระวนกระวาย จะเกิดเป็นบ้านั้นก็จะหายไป ใจมันก็สบายขึ้นมา มันจะมีอะไรเกิดให้เราเป็นบ้าอีก เมื่อมันยังไม่หายอยู่ ก็ให้ยกเอาคำวิปัสสนาขึ้นมาตัดมันว่า สัพเพสังขารา สัพเพสัญญาอนิจจา สัพเพสังขารา สัพเพสัญญาทุกขา สัพเพสังขารา สัพเพสัญญาอนัตตา สามคำนี้ จับเอาคำใดคำหนึ่งขึ้นมาภาวนา หรือจะเอาหมดทั้งสามคำนี้ภาวนาไปเลยก็ได้ จับเอาคำภาวนาขึ้นมาตัดลม อาการเป็นบ้าจะขาดหายไปเลย ความจะเป็นบ้าอยู่ในใจ มันตั้งอยู่ไม่ได้ดอกดังนี้ ท่านได้เทศนาไปมาก ตัวข้าได้ฟังหลักทางปฏิบัติอย่างสำคัญใหญ่หลวงเลย สำหรับอาจาริยธรรม ของหลวงปู่อ่อน ญาณสิริ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ